ป.ปลามาขายเหรียญ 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 อี พี ที่สองร้อยสี่สิบหก <laughs> สวัสดีบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะฮะอ่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ อ่าพบกันวันนี้เป็น อี พี ป.ปลามาขายเหรียญ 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 อี พี ที่สองร้อยสี่สิบหกตรงกับวันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันวันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีกันหลายรายการพอสมควรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเต็มหน้าตักเลยฮะเต็มหน้าตักนิดนึงอ่ะก็ มีทั้งเหรียญ พบเจอได้ง่ายแล้วก็เหรียญที่ปานกลางพบเจอได้ค่อนข้างยากบ้างอะไรบ้างก็สะสมปนเปกันไปท่านผู้ชมฮะรายการที่ป.ปลานำมาแบ่งปันก็เป็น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 ประมาณนี้สำหรับเหรียญอ่ะโอเคเนาะพอจะเห็นกันบ้างหรือยังเอ่ยพอจะเห็นกันบ้างหรือยังเอ่ยเอาละเดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะป.ปลาขายเหรียญซื้อเหรียญตามสภาพขายเหรียญตามสภาพฉะนั้นแต่ละ วันแต่ละ อี พี ก็ราคาเหรียญชนิดราคาเดียวกันท่านผู้ชมก็ไม่เท่ากันเนาะราคาของเหรียญอาจจะมีการขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะตรงนี้ด้านริมสุดเนี่ยป.ปลาจะลืมป.ปลาเริ่มเลยดีกว่า นี่คือเหรียญสิบบาทท่านผู้ชมฮะอ่ะที่ได้รับความนิยมประมาณสักแปดอันดับนะแปดอันดับลายล่องรอยของปีสามหนึ่งท่านผู้ชมฮะเราจะเริ่มกันจากปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบสามเรื่อยมาท่านผู้ชมฮะแปดอันดับที่ได้รับความนิยมฮะอยู่ฝั่งนี้สองชุดเอาง่ายก่อนเนาะชุดละสามร้อยห้าสิบบาทนะอยู่ในตลับแล้วท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานไม่ต้องพูดละสามร้อยห้าสิบบาทนี่ผ่านการใช้งานอยู่แล้วเนาะอ่ะเรามีกันอยู่ฝั่งนี้สองชุดท่านผู้ชมฮะแปดอันดับได้รับความนิยมที่สุดเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแล้วก็อยู่ฝั่งนี้อีกสองชุดง่ายๆว่าวันนี้เรามีกันมาสี่ชุดนะมีกันมาสี่ชุดเอาใครอยากได้ไลน์คุยกับแอดมินจบเนาะหลังจากนั้นจบจากสิบบาทอ่าแปดอันดับแล้วเรามาเริ่มต้นด้านบนท่านผู้ชมฮะ เหรียญละหนึ่งบาทเท่านั้นเองเหรียญละหนึ่งบาทนี้เป็นเหรียญอ่ายี่สิบห้าสตางค์กับ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยท่านผู้ชมฮะใครที่ถือไว้เยอะๆนะที่เคยบอกว่าช่องป.ปลานั้นรับซื้อถูกจังไปขายที่อื่นดีกว่า <laughs> ก็ดูป.ปลาขายออกได้เหรียญละ ขายออกเหรียญละบาทแล้วป.ปลาจะซื้อมาเท่าไหร่เอ้ยท่านผู้ชมฮะนะก็เหรียญเรานี้ผลิตออกมาหกเอาหกร้อยล้านเหรียญสี่ร้อยล้านเหรียญอ่านึกภาพเอาก็ได้เนาะอ่ะก็เข้ามากับเหรียญหลักๆโอเคนะฮะเขาไม่ได้ตั้งใจมาขายเพราะเขารู้ว่าผลิตออกมาเยอะเขาส่งมากับเหรียญหลักๆนะมาแบ่งปันในช่องของปลาแรกเท่าหน้าเหรียญบางอะไรบ้างถ้าหากเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานป.ปลาก็ให้ราคาสูงโอเคไหมอ่ะหลังจากนั้นเนาะลงมาดูเหรียญหนึ่งบาทท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งบาทเรือหงฮะจูงมือเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า เขาตกลงราคากันแล้วว่าเหรียญละสามบาท โอเคเนาะเขาคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากจบเหรียญด้านบนตรงนี้ฮะท่านผู้ชมลงมาดู ตรงนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดิน หลังตราแผ่นดินเหรียญละหกบาท เหรียญละหกบาทเท่านั้นเอง จบจากตราแผ่นดินเรามาดูเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชมมาสภาพก็เกรด C นั่นแหละไร้ขาแว่นก็คือเกรด C แล้วท่านผู้ชมมาเหรียญละยี่สิบเก้าบาทนะวันนี้เราเหลือกันไม่เยอะแล้วยี่สิบเก้าบาทอ่ะยี่สิบเก้าบาทโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมมาเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกสภาพเก่าเก็บ สภาพเก่าเก็บเก่าเก็บจริงๆเก็บจนเก่าท่านผู้ชมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวาระท่านผู้ชมฮะ หกวาระใครอยากได้ชุดนี้อ่าหกวาระก็ประมาณเท่าไหร่ปะปาจำไม่ได้แล้วเรามีกันอยู่ประมาณสักสามชุดท่านผู้ชมฮะปะปาไม่มั่นใจว่าชุดละสี่สิบบาทหรือเปล่านะหกวาระไม่ซ้ำเนี่ยเป็นสภาพเก่าเก็บบวกกับพันเท่าไหร่นะฮะ อ่าชุดละสี่สิบบาทประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะก็มีอยู่กันอยู่สามชุดแต่ละชุดก็เป็นเหรียญเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานบางเหรียญท่านผู้ชมฮะปะปาพูดตรงๆอย่างนี้เลยเนาะอ่ะ โอเคฮะเหรียญไม่ได้ผ่านการล้างจากเจ้าของเข้ามาก็ประมาณนี้เหรียญเก่าเก็บก็ให้เห็นก็ดีไปอย่างหนึ่งโอเคเนาะอ่ะหลังจากจบเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกหกวาระไม่ซ้ำชุดละสี่สิบบาททีนี้เรามาดูชุดละแปดสิบบาทท่านผู้ชมฮะอ่านี่คือเหรียญสองบาทที่ระลึกนะเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานปะปาพูดแบบนี้สบายใจดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าวาระท่านผู้ชมฮะเก้าวาระนะอยู่ในตลับเล็กอย่างดีเลยนะถึงจะผ่านการใช้งานก็ตามอ่ะเราทำได้เราก็ทำทำวันไหนทำไม่ได้ก็ไม่ทำเนาะสำหรับตลับอ่ะตรงนี้ใครอยากได้ฮะชุดละแปดสิบบาทเก้าวาระไม่ซ้ำเก่าเก็บบวกกับผ่านการใช้งานเรามีกันอยู่ราวๆสักสองชุดเท่านั้นเองโอเคนะฮะอ่ะ แจ้งให้ทราบสำหรับเหรียญสองบาทที่ลึกแล้วเนาะเก้าวาระไม่ซ้ำชุดละแปดสิบบาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะห้าบาทที่ระลึกอ่ะสภาพเหรียญประมาณเป็นนี้ดูเอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีกันอยู่ราวสักสิบวาระไม่ซ้ำสิบวาระไม่ซ้ำชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะยุคนี้ราคาเหรียญไม่ไม่สูงแล้วใคร ต้องการเก็บไป เก็งกำไรนะเสี่ยงวันข้างหน้าก็เป็นผลงานที่ดีมากเลยหรือใครที่จะเก็บไปสะสมอะสะสมเนี่ยอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจตัวเองท่านผู้ชมฮะสำหรับการเก็บสะสมคุณค่าทางจิตใจเนี่ยเหรียญราคาระดับนี้โอ้โหท่านผู้ชมฮะนั่งชมแล้วเชยอีกหมดปีหมดชาติฮะมีแต่ความสุขเสียครั้งเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีความสุขตลอดชาติ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะหลังจากจบห้าบาทที่ลึกนิกเกิลแล้วเนาะเราลงมาดูตรงนี้เหรียญผ่านการใช้งานฮะแต่สภาพ สภาพไม่ได้ผ่านการเช็ดการล้างมาด้วยเลยท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะเนี่ยผ่านการใช้งานแบบนี้ไม่ผ่านการใช้งานบางเหรียญปะปนผ่านการใช้งานด้วยอ่ะใครอยากได้ฮะมีกันอยู่ราวๆสักเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง วาระท่านผู้ชมฮะชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทบวกลบคูณหารน่าจะโดนเหรียญละสิบหกบาท สิบสอง วาระไม่ซ้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทน่าจะโดนเหรียญละสิบหกบาทดูสภาพผิวขึ้นใจฮะตกลงปรงใจแล้วคุยกับแอดมินผ่านการใช้งานฮะบางเหรียญสภาพสดใสบางเหรียญก็ไม่ผ่านแต่ปาปาใช้คำว่าผ่านการใช้งานนะอ่ะโอเคเนาะสบายใจดีท่านผู้ชมว่าผ่านการใช้งานแต่ก็ยังมองเห็นสดใสกันอยู่หลังจากนั้นเราลงมาดูสองแถวนี้สองแถวนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะยี่สิบบาทนิกเกิลที่ระลึกนะวาระต่างๆเรามีกันอยู่สิบวาระไม่ซ้ำสิบวาระไม่ซ้ำปะปามีมาให้สองแถวสองชุดนะแต่ละชุดนั้นวาระที่สิบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเหรียญสิบบาทนิกเกิลปอปาเห็นว่าสิบบาทนิกเกิลนี่ก็เขาก็ได้รับความนิยมพอๆกันราคาก็ใกล้เคียงกันเลยนะว่าปอปาสุดตรงนี้พอดีนะปอปาก็เลยเหรียญสิบบาทนิกเกิลมาใส่สภาพสวยงามสวยท่านผู้ชมฮะนะอ่ะก็ประมาณนี้ดูให้ขึ้นใจซะดูให้ขึ้นใจซะท่านผู้ชมฮะสิบ สิบวาระไม่ซ้ำสามสิบห้าบาท สภาพเหรียญยังสวยงามอยู่ท่านผู้ชมฮะดูเอานะอ่ะสิบวาระไม่ซ้ำอยู่ในตลับใหม่อย่างดีฮะ ประมาณนี้อ่ะสภาพเหรียญสิบวาระไม่ซ้ำชุดละสามร้อยห้าสิบบาทเรามีกันอยู่สองชุดเท่านั้นเองย้ำนะฮะ เหรียญสุดท้ายยกตัวอย่างว่าเป็นอาเหรียญที่สิบเนี่ย เหรียญที่สิบนะฮะเก้าแล้วก็สิบเนี่ยนะแต่ละชุดเนี่ยเหรียญสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญสิบบาทนิกเกิลนะปะปาจับสิบบาทนิกเกิลมาใส่นะเพราะว่ายี่สิบบาทที่เราเราไม่ครบพอดีนะไม่ครบสิบวาระปะปาก็เลยเอานำเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่มาใส่โอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูแถวต่อมาอยู่ในเมาส์กระดาษเหลืองท่านผู้ชมฮะชุดกาญจนานะก็มีที่เราเคยแบ่งปันกันไปหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาท ท่านผู้ชมฮะย้ำให้ทราบนะฮะอ่าพอดีเหรียญกาญจนาเนี่ยเหรียญกาญจนาเหรียญผ่านการใช้งานชัดเจนนะแล้วก็เหรียญสองบาทก็เป็นเอาง่ายว่าผ่านการใช้งานชัดเจนก็ได้จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายโอเคไหมฮะหลังจากนั้นก็เป็นเหรียญเก่าเก็บเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนี่แหละไม่ใช่เก่าเก็บนะไม่ผ่านการใช้งานแบบโอเคสวยๆเลยนะแล้วทุกเหรียญก็อืมก็เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานบวกเก่าเก็บนะท่านผู้ชมนะก็มีผ่านการใช้งานสำหรับชุดนี้ก็มีหนึ่ง หนึ่งเหรียญอ่ะสองเหรียญปกติธรรมดาถ้าหากเป็นเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานและสวยสภาพวิงวิงเนี่ยชุดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณราวๆสักเหรียญอ่าชุดละสามร้อยห้าสิบบาทสำหรับช่องของปาปานะฮะแต่วันนี้เรามีผ่านการใช้งานสองเหรียญท่านผู้ชมฮะ ปาปาตัดออกไปเลยทางด้านราคาให้เหลือสามร้อย สามร้อยอ่าสามร้อยยี่สิบบาทนะเรามีกันอยู่ชุดชุดเดียวเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญการชุดกาญจนาภิเษกเนี่ยเรามีกันอยู่ชุดเดียวโอเคไหมใครอยากได้ฮะชุดนี้ภาพรวมสรุปแล้วตัดหน้าตัดหลังหักเหรียญผ่านการใช้งานสองชนิดราคาสองบาทที่ระลึกกับสิบบาทที่ระลึกผ่านการใช้งานฮะนะโอเคจากสวยสุดใหม่สุดทุกเหรียญเหรียญละชุดละสามร้อยห้าสิบบาทนี่ตัดออกแล้วเหลือสามร้อยยี่สิบบาทย้ำแล้วนะฮะเนาะโอเคเนาะใครอยากได้ฮะ อ่ะ ชุดกาญจนาหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะลงมาดูตรงนี้เดี๋ยวป้าให้ดูอย่างนี้นะ เรามีกันอยู่หนึ่งชุด สองชุดสามชุด แล้วก็ลงมาด้านล่าง สี่ชุด ห้าชุด ห้าชุดนี้คือเหรียญอ่าหนึ่งอ่าเหรียญชุด ชุดปีพศสองพันห้าร้อย ชุดปีพศสองพันห้าร้อยครบทุกชนิดราคาท่านผู้ชมฮะก็ประกอบไปด้วยห้าสตางค์สิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์แล้วก็หนึ่งบาท เป็นสภาพเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชมให้พูดจริงๆไหมผ่านการใช้งานจะเป็นเป็นเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยนะ หลังจากนั้นน้องๆเขาได้ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนะเพราะปอปาซื้อมาให้ราคาไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยปอปาซื้อมายี่สิบบาทเลยนะเนี่ยนะพอเขาไม่ผ่านการใช้งานพอมาเหรียญสิบสตางค์เนี่ยปอปาซื้อ สิบบาทฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานสองอ่ะสอง สองชิ้นราคาเนี่ยนะแต่ถ้าเป็นยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เนี่ยก็ทำให้ผ่านการใช้งานประปาช่วยซื้อนะเขาผลิตเยอะก็ราวเหรียญละประมาณสี่บาท สี่บาทฮะก็สรุปภาพนี้ภาพรวมท่านผู้ชมฮะโอเคนะประปารับซื้อมาค่อนข้างจะจะต้องใช้ต้นทุนเลยเอาง่ายๆจบตรงนั้นใครที่อยากได้ฮะชุดปีพศสองพันห้าร้อยท่านผู้ชมฮะ เรามีกันอยู่ห้าชุดนะถ้าเป็นเหรียญอ่าเหรียญเหรียญหนึ่งบาทปีห้าร้อยไม่ผ่านการใช้งานในเหรียญชุดหนึ่งราคาแพงวันนี้เรามีกันอยู่ห้าชุดปะปาแจ้งเบื้องต้นไปแล้วเนาะชุดละ ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองอ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง ใครอยากได้ปอปาบอกนะเหรียญปีห้าร้อยเนี่ยผ่านการใช้งานมาบ้างก็จริงแต่ว่าความสดใสของเขาอะลวดลายคมชัดนะลวดลายคมชัดมีกันอยู่ห้าชุดปอปาไม่ไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะปอปาไม่ได้มาบ่อยๆกว่าจะสร้างชุดเนี่ยถ้าจะสร้างขายกันตลอดต่อเนื่องเหมือนช่องปอปาจริงเนี่ย ปอบอกตรงนะปอปาต้องดองเหรียญแบบนี้ไว้ก่อนนะฮะ ถ้าว่าปอปาดองต้นทุนไว้ใช่ว่าเขาจะมาพร้อมกันทีเดียวครบครบห้าเหรียญเหมือนกันไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะต้องเข้าใจปอปาต้องดองเหรียญไว้แล้วปอปามีแบบนี้ปอปาก็มาขายแบบนี้เลยห้าชุดก็คือห้าชุดไปเลยหลังจากนั้นเว้นวรรคนานท่านผู้ชมฮะนะแล้วปอปาตั้งตั้งราคาเนี่ยตั้งด้วยความมาตรฐานที่ปอปาเล็งของความแม่นยำไปแล้วไม่ใช่ปอปามาขายชุดเดียวแล้วปอปาขายสองร้อยห้าสิบแล้วเลิกอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะปอปาปอปาใส่ว่าต้องอาศัยราคามาตรฐานว่าปอปาต้องนำเหรียญเหล่านี้มาขายอีกนะเพียงแต่ว่าเขามีอาหลายชนิดราคาไงปอปาต้องรอนึกออกไหมฮะต้องรอรอชนิดใดชนิดหนึ่งเข้ามาประมาณนั้นเท่ากับว่าปอปาดองดองดองต้นทุนไว้โอเคไหมฮะอย่าคิดว่าได้มาพร้อมกันทั้งหมดนะฮะถ้ามาพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยถ้ามันหาง่ายเขาหาง่ายทั้งหมดเนี่ยปอปาก็คงมีขายทุกวันคิดไม่ยากท่านผู้ชมฮะนึกออกไหมฮะฉะนั้นคิดว่าอย่าคิดว่าปอปานำเหรียญชุดนี้มาเนี่ยจะได้มาพร้อมกันไม่ใช่นะฮะบางทีสามเดือนจะได้เหรียญนี้มาสองเหรียญอ่ะพอได้เหรียญนี้มาเหรียญนี้ปอปาขายออกไปแล้วนักสะสมมาถามหลังไมค์ไปหมดแล้วอย่างเงี้ยปอปาก็ต้องดองทุนรอทุกอย่างก็คือการดองทุนท่านผู้ชมฮะนะ อ่ะ จบจากชุดปีห้าร้อยท่านผู้ชมฮะนะ ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองโอเคเนาะอ่ะจบตรงนี้มาต่อเนื่องตอนนี้เป็นเหรียญพระสยามเทวาท่านผู้ชมสภาพผ่านการใช้งานราคาอัดเนาะราคาอัดเนี่ยสภาพก็ผ่านการใช้งานแต่ว่าเขาเป็นเหรียญค่อนข้างจะโบราณปะปาวางให้เห็นอย่างนี้ก็เลยอ่ะเพราะพอดีตลับหมดอ่ะใครอยากได้ผ่านการใช้งานขนาดเนี้ยลองมาคุยกับแอดมินดูอ่ะ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมมาต้องตั้งราคาให้เขาไปก่อนถ้าไม่ไหวจริงๆปอปาไม่ไหวจริงๆปอปาค่อยจะลงราคานะเป็นไปได้ปอปาก็อยากให้ไหวถ้าปอปารับซื้อถูกขายขายขายถูกกว่านี้ปอปาซื้อมานักสะสมก็ตำหนิเนาะเพราะก็เป็นธรรมดาเจ้าของเหรียญเขาถือว่าเป็นเหรียญโบราณแต่ปอปาก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแต่ปอปาจะรับจะรับงานตรงนี้ได้ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ โอเคเนาะจูงราคาไว้ท่านผู้ชมฮะนะอีกอย่างก็เป็นเหรียญโบราณนะเอาใครอยากได้เหรียญละหนึ่งร้อยบาทถ้าสภาพนี้นะฮะอ่ามาตกตรงนี้เหรียญนี้ก็ยังสวยงามอยู่ปะปาขอขอสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อนาคตท่านผู้ชมฮะดูเขาสวยกว่าใครเพื่อนฮะจอปลอช่อชัยพฤกษ์เหรียญเดียวฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือใครที่ที่พอจะเก็บสะสมแบบนี้ได้หรือไปจำหน่ายขายต่อได้เกินราคาเหรียญละหนึ่งร้อยบาทก็ลองดูท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะมาเดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงแก้ไขรอวันเวลากันก่อนท่านผู้ชมหลังจากนั้นเอากาญจนาทองแดงแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสภาพใหม่สวยงามนะไม่ได้อยู่ในรายการช่องประปาแล้วแต่ว่าเมื่อนักสะสมเขาขอติดมาเนาะเขาก็อยากได้ค่าส่งเขาส่งเหรียญหลักๆมาเขาก็ขอติดมาหน้าประปาก็ต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ต่อแต่ก็อ่ะช่วยได้ก็ช่วยกันไปท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเราลงมาดูแถวสุดท้ายของรายการท่านผู้ชมนี่คือตระกูลคุดที่ประปาเคยจัดไว้นะ ดูสภาพฮะ สภาพผ่านการใช้งานเกรด C ดูเอาสำหรับชุดนี้อันนี้ก็ดีกว่าเกรด C ขึ้นมาเล็กน้อยนะมีก็อยู่สองชุดที่ดูแบบเนี้ยนะอ่ะดูเอาปื๊ดเห็นไหมฮะ กลับมาเปรียบเทียบชุดนี้ปื๊ดชุดนี้ก็จะมี อ่าร่องรอยของตำหนินะแล้วก็มีคราบนะคราบใครคิดว่าทำความสะอาดเก่งทำความสะอาดเป็นนะดูสภาพเหรียญนะฮะแบบนี้นะอ่ะดูให้เข้าใจดูให้ขึ้นใจเนาะประมาณเนี้ยชุดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกว่าจะครบมาเนี่ยยากท่านผู้ชมนะแล้วใครลองสังเกตว่าปลาขายเหรียญเนี่ยวันนี้ขายแล้วนะฮะ ถ้าได้เหรียญเข้ามาพรุ่งนี้ปอปาก็ขายอีกนั่นหมายความว่าปอปานำมีแล้วปอปานำมาแบ่งปันเลยนึกออกไหมฮะแล้วก็มีกี่ชุดสังเกตว่าปาก็จะขายไปเลยถ้าใครเข้าใจการการซื้อเหรียญเข้าของช่องปอปาเนี่ย ก็คือปอปาเนี่ยต้องดองทุนด้วยนะฮะการมาจัดชุด ต้องดองอย่างได้เหรียญนี้มานะก็ต้องมารอเหรียญนี้ต้องมารออย่างนี้อย่างนี้อ่ะพอครบปั๊บก็มาขายแต่ปอปาไม่เลิกเลยนึกออกไหมฮะมาอีกปอปาก็เอามาขายพรุ่งนี้อีกถ้าเห็นปอปาไม่ขายซ้ำนั่นแสดงว่ายังไม่มียังไม่มาครบกันโอเคไหมฮะดูง่ายๆแต่สังเกตว่าปอปาทำรายการแล้วจะต้องมีเหรียญเดิมๆที่ปอปาประกาศรับซื้อไปกลับมาอีกท่านผู้ชมฮะ การกลับมารอบใหม่ราคาไม่เท่ากันด้วยเพราะเพราะว่าเพราะว่าสภาพเหรียญไม่เท่ากันไงดูไม่ยากท่านผู้ชมฮะนี่คือการขายเหรียญทั้งหมดขายเหรียญทั้งหมดนะฮะอ่ะหลังจากนั้นเรามาดูชุดนี้สวยงามขึ้นมาหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมนะอันนี้ร้อยห้าสิบใช่ไหมที่ว่าไปอันนี้ปาปาขอสองร้อยนะ เนี่ยก็ยังสวยอยู่นะแต่ว่าไปทำความสะอาดเอาเองช่วยปาปาเนอะปาปาไม่มีเวลาท่านผู้ชมครับเพราะวันนี้รายการค่อนข้างเยอะเลยเนาะอ่ะหลังจากนั้นเรามาดูตรงนี้อ่ะเหรียญละสามสิบบาทนะท่านผู้ชมฮะนี่คือยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบนะก็เป็นสภาพคมแบบไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละเห็นผิวทองจับอยู่ไหมแต่ปาปาปกติปาปาก็ไม่ได้รับซื้อเข้ามาแพงอยู่แล้วล่ะขี้เกียจทำราคาไงท่านผู้ชมนะเป็นเดี๋ยวนี้นักส่งก็ส่งมาติดติดกับเหรียญอื่นเขาก็ยอมทางด้านราคาปาปาครับซื้อเหรียญยี่สิบบาทเอง ถ้าสวยหน่อยปาปาก็ให้หลังใหม่เดี๋ยวมาค่อยคุยกันเอาเหรียญนี้ดีกว่านะปาปาซื้อเหรียญราคาไม่นิ่งอยู่แล้วตรงนี้ก็สวยงามอยู่ด้านหลังเห็นไหมสวยงามคมชัดแต่ด้านหน้าก็ติดสนิมอ่าสีเขียวเห็นไหมใครคิดว่าเหรียญอันนี้เอาไปทำราคาเกินสามสิบบาทได้เข้ามาเอาไปนะพรุ่งนี้หากปาปาได้มาใหม่ราคาอาจสูงกว่านี้เล็กน้อยนะเพราะว่าตรงนี้เขาติดเป็นคราบแต่สภาพเหรียญเดิมก็สวยนะเขามีจุดตำหนิสีเขียวเห็นไหมนั่นแหละถ้าอย่างนั้นราคาสูงกว่านี้นะย้ำบอกล่วงหน้าไว้อย่างนี้เลยอุ้ยหล่นมือท่านผู้ชมมาหลุดมืออ้าวเนาะวางไว้เนาะพอปาใส่ถุงมือแล้วล่วงหล่นเลยท่านผู้ชมฮะมาหลังจากนั้นมาดูสิบบาทท่านผู้ชมฮะ สิบบาทเนื้อเงินท่านผู้ชมคลองราช คลองราช ยี่สิบห้าปีอ่ะ เคยแบ่งปันกันมาเรื่อยเนาะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะ เป็นเหรียญเดียววาระเดียวนะ ใครอยากได้แล้วก็น่าจะเป็นเหรียญสิบบาทของของอ่าสิบบาทของรัชกาลที่เก้าเลยไหมประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะเพราะตั้งแต่ปีนู้นเลยเนี่ยปีลึกๆเลยเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะใครอยากได้เหรียญนี้ปื๊ดเนื้อเงินนะฮะสภาพเขาเหมือนเหมือนอ่าออกมาผ่านสนามแล้วแหละแต่ถ้าใครดูดีๆนะฮะเขายังมีความเป็นผิวทองลุ้งติดอยู่ฉะนั้นเหรียญนี้สองร้อยห้าสิบบาทโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวก็มาคุยกับแอดมินเอานะสภาพเดิมๆเขาติดอยู่ถ้าเกิดว่ามีเงาแบบนี้แล้วถ้าผ่านถ้าเหรียญออกสีขาวจั๊วะเลยท่านผู้ชมฮะสีขาวลุ้งเลยอย่างเดียวเนี่ยอย่างนั้นนะถูกการเช็ดล้างขั้นเทพเลยแต่เหรียญนี้นะเขาจะมีความทอง มีความทองจับอยู่โอเคไหมฮะเหรียญนี้สองร้อยห้าสิบบาทเอาปาวางเนาะรายการจะได้ไม่ยาวเกินไปมาตรงนี้มีกันอยู่สามเหรียญฮะ เป็นเหรียญพระรองของอ่าสิบบาท สองสีที่ลึกนึกออกเนาะอ่าเนี่ยใครอยากได้ฮะ ห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการแล้วก็อ่าราชบัณฑิตใช่ไหมราชบัณฑิตอ่ะสองเหรียญนี้เหรียญละสามสิบบาทฮะนะสามสิบบาทเราซื้อขายตามสภาพแต่เดี๋ยวนี้ปาปาขอสักสี่สิบบาทนะกรมบัญชีกลางใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเขาสดใสกว่าใช้คำว่าสดใสกว่านะถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยเหรียญนี้จะสบายตากว่านะถ้าใหม่ขั้นเทพจริงๆปาปาก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราขายตามสภาพก็พอรับได้ก็ลองดูท่านผู้ชมก็พิจารณาดูก่อนนะก็ติดต่อคุยกับแอดมินเอาโอเคเนาะสามสิบบาทสองเหรียญนี้เหรียญนี้ขอสี่สิบบาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงนะก็ ยังยังพอดูแล้วก็สวยงามอยู่เนาะแต่ว่าดูขอบท่านผู้ชมเขาก็จะมีตำหนิเล็กน้อยกลางเหรียญก็เหมือนจะมีร่องรอยนะก็อันนี้ปอปามาฟันธงให้ฟังมาเล่าสู่กันฟังว่าเหรียญนี้จะควรจะอยู่ราคาที่เท่าไหร่นะอย่าไปดูเหรียญชนิดราคาเดียวกันแล้วถ้าหากว่าวันนี้ปอปาขายถูกนะเออปอปาขายแพงนะปอปาขายแพงก็ถ้าไปเจอคนอื่นก็ขายยังไงแล้วก็ก็ลองพิจารณาทางด้านเหรียญด้วยแล้วก็ดูว่าช่องปอปามีเหรียญในประจำหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะขอบเขาก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมปกติปอปาขายออกหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะบางคนเขามาเสนอให้เลย นะอ่ะแต่วันนี้สภาพแบบนี้เนาะก็เอาปอปาขอเหรียญละเก้าสิบบาทขอแค่เก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะปอปาอยากสบายใจ ปอปามีใหม่เดี๋ยวปอปามาลงให้ใหม่นะอ่ะเก้าสิบบาทเพราะขอบเขามีเล็กน้อยแล้วก็กลางเหรียญเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเป็นที่ตลับก็ถือว่าพลาดปอปาเลยเพราะปกติปอปาจะขายเหรียญละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาทประมาณเนี้ยแต่วันนี้ปอปาขอนะถ้าเกิดว่าเป็นที่ตลับเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินนะฮะถ้าเป็นที่ตลับร่องรอยเนี่ยก็เท่ากับว่าแอดมินก็อาจจะขายหนึ่งร้อยนะไปคุยกับแอดมินเดี๋ยวว่ามีก็แอดมินก็จะถอดให้ดูมีสองราคาโอเคไหมพูดกันง่ายหลังจากนั้นสมเด็จย่าท่านผู้ชมมาที่ราคาห้าบาทที่ระลึกเนี่ยนะเป็นเหรียญตัวติดในชุดของเขาใครอยากได้ไม่ใช่ขั้นเทพปื๊ดเหรียญนี้อ่ะถ้าเทพเนี่ยเจอกันร้อยร้อยสี่สิบใช่ไหม ร้อยสี่สิบร้อยสามวันนี้เหรียญนี้ปะปาขอร้อยเดียวนะ ปะปาขอร้อยเดียวอ่ะสมเด็จย่าปะปาไม่มั่นใจเขาเรียกสมเด็จย่าหน้าแหลมเหรอปะปาไม่มั่นใจเหรียญนี้ก็ในวงการบ้านเรานะอ่ะวาระนี้ท่านผู้ชมฮะ เป็นตัวเด็ดในชุดของเขาใครอยากได้หนึ่งร้อยบาทสภาพไม่ใช่แชมป์นะถ้าแชมป์สูงกว่านี้ปอปาจะย้ำเสมอถ้าปอปามีเวลาพูดปอปาจะบอกว่าสภาพไม่ใช่แชมป์นะสภาพใกล้เคียงแชมป์นะปอปาจะให้นักสะสมเนี่ยไปไปฝังนะผู้ชมฮะนะ ฝังอยู่ในใจของท่านดูคลิปหน้า อี พี หน้าจะได้ไปเปรียบเทียบถูกนึกออกไหมฮะโอเคเนาะอ่ะ หลังจากนั้นมาดูเหรียญของรัชกาลที่แปดหายากในตำนานบอกกันแค่นี้จบเนาะอ่ะรูปแบบพระเศียรโตเป็นเหรียญที่ ได้รับ การกล่าวขานมาสมัยก่อนพอสมควรเลยหายากเพราะก็จะมีรูปแบบพระเศียรพระเศียรเล็กอีกไง ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์เหรียญของรัชกาลที่แปดปี ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหมเนี่ยเหรียญรุ่นเนี้ยท่านผู้ชมฮะ ถ้าเป็นพระเศียรเล็กราคาจะถูกกว่านี้นะแต่นี่เป็นพระเศียรโตนะพระเศียรโตเนี่ยถือว่าเรียกกันว่าหายากในตำนานเลยอ่ะใครอยากได้สองร้อยห้าสิบบาทฮะถ้าขาวจั๊วเลยเนี่ยก็ป๊าคงจะขายสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแต่ใครที่ถือเหรียญนี้ไว้หวังขายเนี่ยอันนี้ปาปามานำเสนอขายก่อนนะฮะล็อตนี้นะฉะนั้นก็ถ้าหากแอดมินประเมินราคาปกติธรรมดาไม่สูงก็อย่าเพิ่งโวยวายนะฮะเพราะปาปาต้องดูก่อนนะต้องดูก่อนนี่ปาปาตั้งราคาเนี่ยเป็นราคาตบขึ้นมาจากราคามาตรฐานของทั่วไปนะท่านผู้ชมทั่วไปเขาขายระดับสี่ร้อยกว่า สามร้อยแปด สามร้อยห้า นะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าถ้าพูดจริงๆเขาขายถูกแล้วไงเขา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 ทำราคาไปมาตรฐานถูกแล้วแต่ปอปานั้นยังไม่กล้าฮะถ้าหากปอปารับซื้อเข้ามาแพงจัดๆแล้วมาขายราคานี้ไม่ออกล่ะนะถ้าหากว่าราคาเหรียญท้องตลาดตกลงเหรียญสองเหรียญพรวดราคาตกลงไปเนี่ยถ้าปอปารับซื้อเข้ามาแพงจัดเนี่ยปอปาจะต้องดองของไว้แล้วก็ไปปล่อยราคาต้นทุนออกไปเลยฉะนั้นใครที่มีถือเหรียญนี้อยู่อย่าคิดว่าปอปาขายราคานี้ได้นะฮะให้ปอปาผ่านสนามซะก่อนปอปาแจ้งผ่านไปทางเจ้าของเหรียญที่ดูปอปาขายออกราคานี้แล้วหวังหากบอกแอดมินเขายังประเมินราคาต่ำไว้นะเพราะว่า สมัยก่อนอาจจะเป็นที่นิยมเล่นหาราคาแพงแต่สมัยนี้ท่านผู้ชมฮะนะช่องแบ่งปันเหรียญเกิดขึ้นมากมายฉะนั้นก็เข้าใจปอปานิดนึงนะฮะก็ทุกคนมีหน้าที่ทำตรงนั้นนะมีมีอ่าเขาได้รับมามากเขาได้รับมาน้อยเขาก็ขายราคาแตกต่างกันไปฉะนั้นก็อ่าเหรียญนี้ปอปาตั้งราคาสองร้อยห้าสิบบาทก่อนนะฮะรูปแบบพระเศียรโตแน่นอนหายากอยู่แล้วถ้าครบชุดทั้งห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์โอ้โหท่านผู้ชมฮะปอปาบอกเลยท่านเป็นนักสะสมขั้นเทพได้เลยทั้งพระเศียรโตพระเศียรเล็กนะฮะเราจะไปภูมิใจตรงไหนภูมิใจตรงเราเก็บเหรียญชุดไปครบชุดนะยิ่งหายากเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ มีความสามารถเท่าไหร่ถือว่าท่านก็เป็นคนที่ปอปาถือว่าสุดยอดนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะหากันได้ง่ายเท่าไหร่ก็อืมก็นานไปท่านก็บอกว่าโอ้ยอิ่มตัวละสะสมมาดูใครก็มีใครก็มีทีแรกๆก็โอเคดีท่านผู้ชมฮะฉะนั้นทำไมนักวงการนักสะสมก็ถึงแยกราคาของเหรียญนึกออกไหมฮะทำไมก็ถึงแยกราคาของเหรียญ อะไรที่หายากมีน้อยแน่นอนฮะ ก็ย่อมมีราคานะฉะนั้นก็ถ้าเรามีความสามารถพอเก็บเหรียญเหรียญหลักๆอย่างเงี้ยครบชุดได้ไม่ธรรมดานะฮะ อย่างเนี้ยปอปาก็ หายากมากปอปาบอกเลยนะยังหายังไม่ครบเลยชุดเนี่ยปอปาจะบอกให้เออไม่ง่ายนะฮะ บางบางอย่างนี่ไม่ง่ายบางรุ่นบางชิ้นราคานี่หาครบชุดไม่ใช่จะง่ายๆเนาะเรามาช่วยกัน สร้างเหรียญที่หายากท่านผู้ชมฮะและราคาเขาก็จะถาวรทั้งซื้อเข้าขายออกนะฉะนั้นของหายากถ้าช่วยกันทำราคามาตรฐานไว้ตั้งแต่เรายังไม่ทันได้เกิดกันเนี่ยหรือรุ่นคุณปู่คุณย่ายังเป็นเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เนี่ยปอปาว่าทำราคาเขาไว้ แล้วจะไม่เดือดร้อนทางด้านราคาเพราะว่าคนคนซื้อต่อพวกเราเขาก็รับราคาได้เพราะเขายอมรับว่าเป็นเหรียญหายากนะฉะนั้นเหรียญหายากก็คงจะต้อง อ่ะท่านผู้ชมฮะทองก็คือทองนะตกไปอยู่ในตมนานแค่ไหนงัดขึ้นออกมาล้างเขาก็ยังเป็นทองโอเคนะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อขายเหรียญในช่องของปอปาเนาะเพื่อชมผู้ชมที่ชมเพื่อความบันเทิงลิ้นรัวท่านผู้ชมฮะตั้งแต่กินกาแฟเยอะ <laughs> คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้อยากได้เหรียญไหนไลน์คุยกับแอดมินนะฮะเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ